มาเบิ่งอันข้าวโพดนะครับ กำลังเกิดครับ กำลังทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆ ครับ ว่าแมงนี่หลาย คันฝนบ่ตกมานี่ก็คักอยู่นะครับ บ่อบักนาวครับ เตรียมหมักฝุ่นหมักปุ๋ยแหละครับ ใส่ ปลายฝนต้นหนาวพุ้นละค่อยสิได้ปลูกครับ อันนี้เราก็ปลูกข้าวโพด ปลูกบักอึ ปลูกหยังแซมนะครับ นี่ก็สิเป็นพวกตะไคร้นะครับ ตะไคร้เหน็บไป ไว้แต่กินแต่ขายนี่แหละครับ จอนี่สุดยอดเลยครับ แดด ร้อนคักร้อน เอาแค่นี้ก่อนครับ